หลักฐานอยู่ในมือแล้วทำไมนางตัวร้ายถึงรอดไปได้ ทุกคนคิดว่าอารัมภาจะหนีไปได้อีกนานแค่ไหน คอมเมนต์มาเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านละครซีรีส์กับวิวอีกครั้งนะคะ วันนี้วิวมาแบบเสียงแหบๆนิดนึง เพราะเพิ่งกรี๊ดคอแตกไปกับ2ตอนสุดท้ายของเรื่อง ตามหารักที่เธอลืม ตอนที่ 23 ถึง 25 อวสาน ที่บอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่การปิดฉาก แต่มันคือการระเบิดครั้งสุดท้าย เพื่อนๆเคยรู้สึกไหมคะว่า เวลาที่เราคิดว่าชนะแล้ว เราจะประมาทที่สุด ใครจะไปคิดว่าหลักฐานที่ตามหามาทั้งเรื่อง จะถูกแย่งไปต่อหน้าต่อตา นี่แหละค่ะ จุดที่ทำเอาวิวแทบจะปาหมอนใส่จอทีวี เอาละค่ะ มานั่งเมาส์กันต่อเหมือนเรากำลังนั่งจิบกาแฟอยู่ด้วยกันนะคะ วิวรู้ว่าทุกคนรอคอยฉากที่ชานนท์จะได้เผชิญหน้ากับต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมด นั่นก็คืออารัมภา ฉากนี้มันไม่ใช่แค่การพูดคุย แต่มันคือการทวงความยุติธรรมที่รอคอยมานานมาก ชานนท์มาพร้อมกับสิ่งที่เขามั่นใจว่ามันคือหลักฐานชิ้นสำคัญที่สามารถมัดตัวอารัมภาได้อย่างแน่นอน คือแบบในที่สุดพระเอกของเราก็ทำงานสำเร็จสักทีนะคะ แต่มันง่ายขนาดนั้นจริงหรอคะ เมื่อชานนท์นำหลักฐานมาแฉต่อหน้า อารัมภาไม่ได้มีความสำนึกผิดแม้แต่นิดเดียวในสิ่งที่ตนเองก่อไว้ นี่คือจุดที่ทำให้วิวรู้สึกโกรธแทนชานนท์มาก แทนที่จะยอมรับผิด กลับเลือกที่จะปฏิเสธ และพยายามทำลายทุกอย่าง เพื่อนๆจินตนาการภาพตามวิวมาเลยนะคะ พลังที่อารัมภาใช้ในฉากนี้ มันไม่ใช่แค่ความโกรธ แต่มันคือความสิ้นหวังสุดขีด เธอพุ่งตัวเข้าใส่ชานนท์มือของเธอตะครุบไปที่หลักฐานซ้ำแล้วซ้ำเล่า พยายามคว้า แย่งและดึงเอกสารนั้นมาทำลายทิ้งให้ได้ ชานนท์เองก็ใช้พลังทั้งหมดในการยื้อยุดฉุดกระชาก เพื่อปกป้องหลักฐานชิ้นนี้ไว้ มันคือการต่อสู้ที่ดุดัน การกระทำซ้ำๆของทั้งสองฝ่ายในการดึงหลักฐานไปมา มันแสดงให้เห็นถึงความหมายของสิ่งที่อยู่ในมือ มันคืออิสรภาพและความจริงทั้งหมด การต่อสู้เพื่อแย่งหลักฐานนี้เป็นไปอย่างรวดเร็วและดุเดือด วิวดูไปก็ลุ้นไปจนต้องกำมือแม่น ทั้งคู่ผลักกัน กระแทกกัน อารัมภาใช้ความเด็ดขาดที่เกิดจากความจนมุมพยายามเอาชนะ ในขณะที่ชานนท์ใช้ความมุ่งมั่นและความยุติธรรมเป็นแรงผลักดัน ทำไมชานนท์ถึงได้เปรียบในช่วงแรก ตรรกะง่ายๆคือ ชานนท์เป็นฝ่ายคุมเกม เพราะเขามีความจริงในมือ อารัมภาเสียเปรียบอย่างเห็นได้ชัด เพราะเธอต้องต่อสู้ในสถานการณ์ที่หลักฐานนั้นเปิดโปงความผิดของเธอแล้ว ความได้เปรียบของพระเอกไม่ได้อยู่ที่กำลังกายเสมอไปค่ะ แต่อยู่ที่ความชัดเจนของหลักฐานที่เขาถืออยู่ นี่คือเงือมงำที่ชี้ให้เห็นว่า ความพยายามของชานนท์ในช่วงแรกนั้นสำเร็จ แต่ความเสียเปรียบของตัวร้ายอย่างอารัมภาคือ ความไม่สำนึก การที่ไม่สำนึกทำให้เธอพยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อทำลายหลักฐาน และความพยายามอย่างบ้าคลั่งนี่แหละ ที่นำไปสู่จุดพีค ทุกคนคงคิดว่าจบสวยแล้วใช่ไหมคะ หลักฐานมัดตัวได้แล้ว แต่ทันใดนั้น เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น อารัมภาหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย กรี๊ดหนีไปได้ยังไงก่อน การหายตัวไปครั้งนี้ทำให้หิรันรู้สึกกังวลใจอย่างหนัก หิรันกลัวว่าการที่อารัมภาหายไปอย่างเงียบๆนี้ จะมีจุดประสงค์ร้ายซ่อนอยู่ และคนที่หิรันเป็นห่วงมากที่สุดก็คือ แก้ว ทุกคนคะ ตรงนี้เราต้องตั้งข้อสงสัยแล้วนะคะ การเตือนความจำถึงเล่ห์เหลี่ยมของตัวร้ายคือสิ่งที่เราต้องทำ อารัมภาน่ะเจ้าเหลี่ยมมาตลอดทั้งเรื่อง การหายตัวไปแบบนี้มันต้องมีการวางแผนไว้ก่อนแล้วแน่ๆ หรือเธอได้เตรียมปมอะไรบางอย่างทิ้งไว้เพื่อก่อเรื่องอีกครั้ง นี่แหละค่ะ การยั่วเนื้อเรื่องที่แท้จริง เมื่อเรื่องราวทุกอย่างเกี่ยวกับอารัมภาคลี่คลายไปในระดับหนึ่ง แม้เธอจะหายตัวไปแล้ว เราก็ต้องพามาดูคู่รักที่น่าสงสารอีกคู่หนึ่งค่ะ ภาคิน ฮีโร่ที่แท้จริงของเรา เมื่อทุกอย่างสงบลง ภาคินตัดสินใจทำสิ่งที่ทำให้วิวรู้สึกใจสลายมากที่สุด เขาตัดสินใจหันหลังให้ทุกอย่าง แล้วก็หายตัวไป ทำไม เพราะเขาคิดว่าการอยู่ต่อไปจะเป็นภาระให้กับคนอื่น โอ้ my god ประโยคสั้นๆ นี้มันบาดใจเหลือเกินค่ะ ภาคินเดินจากไป เขาทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง เขาเลือกที่จะอยู่คนเดียว การตัดสินใจของภาคินทำให้ขวัญเนตรและหิรันต้องรีบออกตามหาภาคินทันที พวกเขาไม่ยอมให้ภาคินหายไปแบบนี้แน่นอน วิวอยากจะบอกเพื่อนๆว่า นี่คือตอนจบที่ไม่ได้จบแบบ happy ending ทันทีนะคะ อารัมภายังหายตัวไป หิรันยังคงกังวลว่าแก้วจะตกอยู่ในอันตราย และที่สำคัญที่สุดคือ ภาคินหายไปเพราะไม่อยากเป็นภาระใคร แล้วบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดจะลงเอยอย่างไร ภาคินจะกลับมาไหม อารัมภาจะกลับมาก่อเรื่องอีกเมื่อไหร่ แล้วใครจะตามหาภาคินเจอ ทิ้งความรู้สึก วิวรู้สึกว่าความรักและความเสียสละของภาคินมันยิ่งใหญ่มาก แต่มันเจ็บปวดเหลือเกินที่เขาเลือกแบกทุกอย่างไว้คนเดียว เพื่อนๆคิดว่าภาคินคิดถูกไหมที่หายตัวไป ถ้าไม่อยากพลาดทุกรายละเอียดในตอนอวสานนี้ ต้องติดตามชม 3 ตอนสุดท้ายของละครเรื่อง ตามหารักที่เธอลืม ออกอากาศให้ชมกันวันจันทร์ถึงพฤหัสบดี เวลา 19 นาฬิกา ทางช่องวัน 31 ใครดูสดไม่ทันตามไปดูย้อนหลังได้เลยค่ะ วิวขอเชิญชวนเพื่อนๆที่อินกับละครเรื่องนี้สุดๆ มาร่วมกลุ่มภาระรักตามหาภาคินในคอมเมนต์นี้เลยค่ะ เราจะมาวิเคราะห์กันว่าตรรกะเบื้องหลังการหายตัวไปของภาคินคืออะไร แล้วใครมีโอกาสจะตามหาเขาเจอได้ก่อนกัน กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์บอกวิวหน่อยนะคะ ว่าคุณจะตามหาใครก่อน อารัมภาหรือภาคิน แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าในบ้านละครซีรีส์ค่ะ